สวัสดีค่ะ หลังจากที่เดินทางมาทั้งวันนะคะ ออกบ้านตั้งแต่8 โมงตอนนี้ฮอดไสแล้ว
ตอนนี้ฮอดปตทจังหวัดเลย
ฮอดเลยแล้วแม่นบ่ อีก 50 กว่าโลก็ฮอดงาน
แม่น อีกประมาณ50กว่าโลครับ
ไป
นอน
นอน
นอนมาแต่ออกบ้านนู่น
จนบ่รู้เรื่องลูกละ
มันก็ จนว่าฮอดไสแล้วอีพ่อพะนะ <laughs>
กินข้าวก่อนตั้งแต่มื้อเช้าบ่ทันได้กินข้าวเลย
ไม่ได้กินข้าวเลยก็หา อะไรรองท้องก่อน ฮะ คนดวงดีว่าซั่นนี่
บ่ดีหรอก
<laughs>
ตอนนี้บ่ดีเลย
อยากนอนหลายแม่นบ่เลยบ่ดี
อุ้ย
อืม หาชุดเรียบร้อยเรียบร้อยนะ
มื้อเราไปเที่ยวไง เดี๋ยวค่อยมาซื้อ
เออ นี่แล้วเป็นเสื้อลายเสื้อลายเสื้อลาย
ไปนำพ่ออยากได้บ่ เดี๋ยวค่อยมาซื้อ กินข้าวก่อน เนี่ยถุงเท้า อาการหนาวแล้วนะคะ
นี่เห็นบ่นี่นี่นี่จั่งซี้ เออเสื้อ ครับ
กินหยังเนาะ
หาดูงานชุดนะครับ
น่ะบ่หนาวเลยแหละพ่อบ่หนาว
กลางคืนเนี่ยลูกจะเย็น
เออว่าหั้นแพนนอนบ่ตื่นแหมพ่อคือบ่ปลุก
เฮ้ย
ลืมตาบ่ได้เลยเป็นอีกแล้วอาการนี้
<laughs> คน
คืออาการอิหยัง
คนนอนลึกหลับลึกเคยวะ หลับลึกแบบบ่รู้เรื่องเดินนอนคือตื่น
แบบลืมตาบ่ได้พยายามสิมืน
เออสะลึมสะลือ
สิติงแล้วคอก็ตกอยู่สิ
<laughs>
เมื่อยแหมลุกบ่ได้
โอ้สวยว่ะหม้องนี้ว่ะเพิ่นเฮ็ดซุ้มซุ้มสวยสวย สั่งอะไรกินดีเนาะ ไปดูสิ
ให้กินข้าวเพราะว่าบ่ได้กินตั้งแต่มื้อวาน
อืมกิน
มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
แต่ของก๊อกๆแก๊บๆเนื้อยงเนื้อย่างไปหาข้าวกินเด้อลูก หนูแก้มือนั่นดู แก้มือคะน้าหมูกรอบดูมื้อนั้น อันนี้ข้าวราดแกง เออนี่ข้าวราดแกงว่ะ อ๋อมีอาหารตามสั่งอันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเอาข้าว
หมดแล้วเดะ
ราดแกงก็ได้
มันหมดแล้ว
เอานี่ก็ได้หนูนี่ผัดหมูไหมครับ
แม่นค่ะ
เออผัดหมู หนูกินหยัง
หนูเอาพะโล้
พะโล้หนึ่งจานผัดหมูหนึ่งจานครับ
สองอย่างบอก50 บาท
แล้วจะปะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้หนึ่งจานค่ะ จักบาทจ้ะ
สองจาน80 บาท
ครับผม
พ่อบังกล้องบ่เนี่ย
หืม
บังกล้องบ่
ทำไม
อืออย่าเอาบังกล้อง ถามว่ามันบังกล้องบ่
บังกล้องยังไง
ไม่ได้หน่อย
บ่น้อยหนูเอาเพิ่มอีกทีลูกเอาผัดหมูเพิ่มอีกก็ได้ เป็นสองอย่างอ่ะ เอาผัดหมูเพิ่มอีกก็ได้ให้มัน
เอาผัดหมูเพิ่มอีกครับ
อ่า
เอาผัดหมูใส่อีก
ครับผม กับข้าวเป็นตาอร่อยเนาะครับ ใช่ไหม อ่ะ
บ่เคยกินเพราะเราแล้ว
นี่แหละข้าวราดแกง เอาน้ำ น้ำอยู่บ่
ได้แล้ว
น้ำอยู่ตู้บ่
ให้ไปซื้อ
อืม
พอทค่ะ
อันนี้เป็นแม่นต้นเศรษฐีวิสันบ่ครับเนี่ย สวยแท้วะ หรือ อะไรวะต้น สวยสวยครับงามงาม
ขึ้นล็อก ตู้ล็อก
เอาไปกินสิกินสิถาม
เดี๋ยวพาไปซื้อ
เพิ่นติล่ะลูก
เพิ่นล็อกแล้วเพิ่นปิดแล้ว นี่ของหนู
ไหน อืม
พะโล้
ข้าวแกงสองอย่างเอาดีๆเด้ออย่าให้ไข่ฟงออกจานนะ <laughs> อืม
คืนนี้งานฟรีนะคะ
แม่นบ่
แม่น คนน่าจะหลาย
งานฟรีต้องสอดแจ้ง
หือ
บ่สอดแจ้ง
พอแจ้งค่ะ
งานฟรีต้องสอดแจ้งงานฟรีนี่ มื้อนี้ก็อากาศบ่เย็นนะครับแต่ว่าลม ใบไม้ปลิววอกแวกวอกแวกอยู่ อากาศกำลังพอดีเนาะส่ำนี้เนาะ เดินทางมา300กว่าโล300กว่าโลพักรถนะ <laughs> พักรถแป๊บหนึ่ง กินข้าวกินน้ำ กินกาแฟอิหยังก่อนเดินทางต่อครับ
ซ้ำลงกรุงเทพเนาะ
อืมจะเกือบถึงกรุงเทพอะ เราอยู่บ้านเราไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพจากบ้านเราไปกรุงเทพมัน525กิโลประมาณนี้ จากบ้านเรามาโคราชครึ่งทางจากไปกรุงเทพ มาก็ทางดีอยู่เดะ อุ๊ยวิวอยู่เขื่อนอุบลรัตน์สวยๆ
แพงหูเมื่อแต่อัน ขึ้นเขา
หึ
ขึ้นเขาได้ขึ้นบ่
ขึ้น
หูเมื่อตอนนั้นแหละแต่ว่านอนต่อ
ขึ้นเขาโนนสังเออโนนสัง เขตตัว จะเข้าหนองบัวลำภูอะ โอเค ที่เขาพา เฮ็ดหนทางผ่าภูเขาอะ ตรงสันไอ้ เขื่อนอุบลรัตน์ ของฝากหลายหลายอยู่หั้นเขาเฮ็ดปลาแหมเฮ็ดปลาปลาเป็นวงกลมใส่ไม้ สวยสวย
มาพ่อกิน
มันกลับเราบ่ได้กลับทางเก่าบ่ได้แม่เอาอีกแป๊บหนึ่ง ผัดหมู
ของที่พอผัดผักนะคะ
ผัดหมูใส่ผัก อากาศแบบนี้แหละขับรถดีดี อากาศเย็นเย็น เหมือนเราขับรถกลางคืนอะ
มันจะภูเขาเลย
แม่น มาเลยต้องได้ผ้าพันคอแล้ว
ผ้าพันคออ๋อมันหนาวจ้ะ
อากาศหนาวๆ ผ้าพันคอหมวกไหมพรม มันหนาว
โอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคืนนี้ที่เลยโรงเรียนบ้านนาด้วง งานฟรีด้วยค่ะพ่อแม่ผู้ใดอยู่เลยอยู่ไกลอยู่ไกลก็ มาดูนะคะ เพราะว่าเป็นงานฟรีแล้วก็สอดแจ้ง เจอกันแน่นอนแล้วก็โชว์ใหม่ โชว์ใหม่ที่เป็นการปรับปรุง ปรับท่าเต้น ปรับ blocking หลายๆอย่างนะคะ ก็ มีโชว์หนูด้วย อย่าลืมมาดูกันนะคะ บ๊ายบาย